ตกปลา กับเวลา1 ชั่วโมงครับผม มีเวลา1 ชั่วโมงครับวันนี้ อันนี้ก็4:30เนาะ 4:30ครับผม มาลุยกันครับ มืดฟ้ามัวดิน แข่งกับเวลาฝนก็จะตก เฮ้ย เอาเลยเหรอ เล่นเหรอ เฮ้ยถอนงี้เลยเหรอ ลง ลงไปลง <laughs> ทีมงานตบเด็ก <laughs> อ๋อวันนี้มาตบเด็กครับ มีเวลา1 ชั่วโมง ผ้าหายไปไหน อย่าเพิ่งตกนะฝนนะ1 ชั่วโมง จะได้สักกี่ตัว
โอ้โห
ทุ่นยังไม่ตั้งเลยลงเลย
ไปแล้ว
ไปแล้วคือฝนใช่ไหม
นะไปแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
ให้ตัวใหญ่ได้กินบ้างลูกเอ้ย ดอก
โอ้โห โหดร้ายจริงๆ ตัวใหญ่ไม่ทันอ่ะนี่ นี่จะตก balance ครับขอเดียว
บรรยากาศโดยรอบมันตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับ
เราโดนล้อมไปหมดแล้ว
เราโดนล้อมไปหมดแล้ว
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้เวลา 4:40 16:40
จัดไปครับ ยิ่งมืดเราก็เห็นทุ่นชัด มืดฝน แต่ทุ่นเห็นชัดอยู่นะ
ครับ
<laughs> เพราะว่ามืดมาแล้ว มาถึงหมายก็5 โมงแล้วมั้ง4:30 4:30ครับ เอาแล้วนะ
แบบลากไป แต่มันไม่ติดหรอกต้องให้มันจมแต่จริงๆอ่ะ
จมจริงๆ
เอาไปปึ๊บปึ๊บเนี่ยไม่ติด
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอามันไม่ติด
โอ้โห ไม่ได้ตั้งครับ ไปแล้วครับ
โอ้โหนอนไปลากไป โอ้
โอ้โห
big size จริงๆมันใส่ตาตัวนี้คือลอดแหลอดข่ายมั้งเนี่ย เรียกพ่อเรียกแม่มาก็ได้ลูกเอ้ย แต่ก็หิวอะนะอย่างว่า นั่น ลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะเอาลากไปเลย ทีลง ไป ไซส์เดิม คัดไซส์หน่อย ไม่ได้คัดเลยใช่ไหม ปล่อยครับตัวนี้เล็กเกิน
ห่วย
ทอนไหลอ่ะทอนไหล
พอได้มันได้สนุก ได้ ดูอาการทุ่น ไม่เน้นไซส์เพราะว่าไม่มีไซส์ใหญ่อยู่แล้ว หมายเนี้ยน่าจะโดนขายโดน ตะกร้อไปไอ้โดนไอ้ ตะกร้อตะข่ายน่าจะไปเยอะแล้วครับ เฮ้ยไม่มาถึงหรอก ไม่ถึง นู่นไปนู่นแล้ว ฝนตกอ่ะ ถึงมือหน่อย
ปลาซิวหรือเปล่าครับ
มันนกยังหัวเราะอ่ะ
<laughs> เอาโอเคดู ไอ้ตอนนั้นที่เรามาไซโลดันโลกันนะ
น้ำมันเยอะไงมันเข้าป่าทั้งหมดแล้ว
ตัวใหญ่เข้าป่ากกปลาอีนี่หมด อาการโอ้โห
โอ้โหไม่ตั้งเลยนะ
จะมีไซส์ใหญ่ก็ได้
โอ้โหดู ให้มันตั้งก่อนให้มันตั้ง
ไซส์เดิม
สับบินครับสับบิน
ไซส์เดิม เขาได้หายคันมือครับ <laughs> ให้ทุนตั้งหน่อย เอา เพลินกันเลยนะสองคนเนี่ยฮะ ทำไมของผมมันไม่กิน
มีดเขียงอยู่หลังรถ
<laughs> รออะไรไหม ไหนดันขีด ถึงขั้นกับดันโลนะดันขีด เดี๋ยวท้องเปล่านะ ทำเวลาครับ อย่างนี้
จะนับแต้มหรือนับไซส์ผมก็นำแล้วครับ
<laughs> เขาเริ่มมีปากมีเสียงแล้วครับตอนนี้ โอ้โห สับระเบิดระเบ้อ
มันรออยู่แล้วอ่ะ
เป็นไซส์มินิอ่ะพอได้หายคัน เพิ่มไซส์หน่อยเพิ่มไซส์หน่อย up size ครับ
ท้องเป่งมาเลยนะ มานกหัวเราะละ โอ้โหไม่มาอยู่ไม่ได้ละ
เก็บทันไหมเนี่ย เต็มเต็มอ่ะ
ยิ่งลมมาทางนี้เรียบร้อยเลยนะเปียกหมดแล้ว
ทันไหมเก็บทันไหมของท้ายรถ
ล่มถอน เบ็ดไม่ถอนครับตอนนี้ล่มถอน
หุบดีว่ะ เก็บกันโดยด่วนครับ มาแล้ว ไม่ได้แล้วครับอยู่กันไม่ได้แล้ว
คันโขงนี่ลมพัดคัน
ติดแล้วนะปลา มาไหม ไม่เหลือ
ไม่ไหวแล้วตกไม่ได้แล้ว
โอ้พี่ว่า
ไม่ไหวแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปมันนะครับงานนี้
ยังอย่ามาติดอีกด้วย
ปล่อยทับกันละครับพี่น้อง
ครับก่อนครับ ฮัลโหล งัดเลยงัดเลย
ลงแล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว ถ่ายอยู่ไหม
ไป
เอา
เอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเล่นน้ำอีกแล้ว
กลับบ้านอยู่แล้ว
โอ้โห เขากลัวเปียกฝนกันนี่ยังลงเล่นน้ำกันอยู่โอ้โหคลื่นทะเลชัดๆเลย
ไม่ได้แล้วครับโอ้ยแล้ว
โอ้โห ตก มาเป็นคลื่นเลย
มีคนลงเล่นน้ำนั่นเองครับ โอ้
ลง
จะกลับบ้านอยู่แล้วยังจะมาติด
ลงน้ำอีกเอา โอ้ มีคลื่นทะเลชัดๆ เดี๋ยวไปเคลียร์ผ้า รถ เคลียร์อยู่เนี่ย เอาเฉพาะตัวที่ไม่เปียกไว้ท้ายรถ
ยังยืนยันจะตกอยู่ไม่รู้จะว่ายังไง
เอาเลย นี่ยังไงไม่รู้
ตกเลยพวกเนี้ย พักผ่อน
มาก็
ฮะ
พรุ่งนี้จะมาไหม
นะ เดี๋ยวโทรบอก
ใครพี่เฟิร์นอ่ะ
ไปลงบ่อดีกว่าเนี่ย มาไปลงบ่อ บ่อนั่นบ่อไอ้
ผมพูดเด้อ
ฮะ บ่ออะไรวะ
ยางไหนล่ะ
เนี่ย
ยาง
ไหนดู อยู่ข้างในป่ะ นู่นไหนยาก มาแล้ว มาแล้ว
เก็บอย่างไว
ฮะ
ได้งานหนึ่งก่อนแล้ว
กำลังจะลงไอ้นี่ เก็บของอย่างไวครับแมตช์นี้ ไม่ถึงชั่วโมงครับ มาแล้วครับ เก็บของก่อนครับ ปลา ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ วัด 2-3 ทีครับ ดูก่อนครับโอ้โห สึนามิมา เก็บของก่อนครับ ดูครับบรรยากาศโอ้โหลงไม่ถึง10 นาที ยอดโอเคครับผมไว้เจอกันทริปหน้าครับผม